อาการหนักสุดก็คือคุณวิชุดาอายุ 23 ปีเป็นผู้ช่วยพยาบาลประจำห้อง ICU ที่โรงพยาบาลนครพนม นั่งอยู่ฝั่งซ้ายพอดี แล้วเธอท้องแก่ 8 เดือนนะคะ บาดเจ็บสาหัส ทางกู้ชีพไปถึงจุดเกิดเหตุนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ สุดท้ายเธอและลูกในท้องเสียชีวิตค่ะ
มีผู้หญิงคนนั้นนะเขาเอาเสื้อ
คุณผู้ชมครับ
ตอนที่กู้ภัย
ใส่เสื้อ
นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อันนี้คือเธอนั่งอยู่ในรถเก๋งคันสีขาวนะครับ
นั่งฝั่งซ้ายค่ะ
ตอนที่เลี้ยวนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เนี่ยครับ ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนะครับในการที่เอาคุณวิชุดาเนี่ยออกมานะครับคุณผู้ชมครับส่วนผู้บาดเจ็บคนอื่นๆนะครับก็มีลูกสาวคนโตครับวัย5 ขวบของคุณบี
ผู้หญิง
แล้วก็ยังมีสามีของทางคุณบีนะครับยังมีแม่ของคุณบีแล้วก็หลานๆทุกคนนี่ เจ็บหนักนะครับ ส่วนคู่กรณีชาวสปป.ลาวครับเป็นผู้หญิงทั้ง3คนครับได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะฮะแต่ทุกคนปลอดภัยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นช่วง 6 โมงเย็นครับของวันที่3 สิงหาคมที่ผ่านมา เมื่อวานนี้ครับนายสมิงนะครับอายุ56 ปีเป็นพ่อของทางฝั่งคุณบีนะคุณบีวิชุดาเนี่ยนะครับไปรับศพของลูกสาวกับหลานซึ่งอยู่ในท้องซึ่งอายุครรภ์ใน8 เดือนนะครับกำลังจะคลอดแล้วแพทย์เองเนี่ยได้ผ่านะฮะได้ผ่าคลอดเพื่อที่จะเอาเด็กออกมาทำพิธีศพนะครับคุณผู้ชมครับโดยพบว่าเด็กเนี่ยเป็นเพศหญิงฮะ ร่างกายสมบูรณ์ครับคุณผู้ชมครับหน้าตาน่ารักน่าชัง สร้างความสะเทือนใจนะครับให้กับครอบครัวและก็ญาติเป็นอย่างมากนะครับ เนี่ยครับจากนั้นครับได้นำศพสองแม่ลูกครับบรรจุในโลงตั้งบำเพ็ญกุศลเคียงข้างกันครับในบ้านพักที่อำเภอเมืองนครพนม โดยนายสมิงเองเนี่ยยังคงร้องไห้ไม่หยุดนะครับแล้วก็ขออุ้มขอกอดขอหอมแก้มหลานสาวนะครับซึ่งเสียชีวิตไปแล้วซึ่งเสียในท้องเนี่ยละ ทั้งที่หลานเนี่ยไม่มีโอกาสลืมตาดูโลกเลย นอกจากนี้นะครับยังมีญาติซื้อของเล่นเนี่ยไปให้น้องที่เสียชีวิตในท้องด้วย ยิ่งสร้างความหดหู่ใจให้กับญาติๆที่ได้เห็นนะครับทั้งฝั่งของลุงสมิงก็หรือว่าตาสมิงเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยนะมันจะเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้กับครอบครัวตอนแรกที่รู้ข่าวนี่บอกเลยนะผมแทบช็อก ระหว่างเดินทางไปที่เกิดเหตุก็ได้แต่ภาวนาว่าขออย่าให้เรื่องมันเลวร้ายไปกว่านี้เลยแต่สุดท้ายปาฏิหาริย์มันไม่มี ลูกสาวผมเสียชีวิตพร้อมกับหลานซึ่งอยู่ในท้อง ผมยอมรับนะผมยังคงติดใจการทำงานของตำรวจที่ยังตอนนี้ไม่ยอมชี้ชัดว่าใครผิดทั้งที่หลักฐานมันชัดเจนซะเหลือเกินทั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็กล้องหน้ารถที่ขับมาทางช่องทางเดียวกันกับคู่กรณี เห็นชัดเลยว่าตรงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณไฟแดงแล้วไฟแดงนานแล้วด้วย แล้วทางฝั่งของผู้หญิงที่ลาวเนี่ยยังขับฝ่าไฟแดงอีกแต่ตำรวจกลับทิ้งภาระให้ญาติไปหาหลักฐานมาเพิ่ม ผมเนี่ยบอกตรงๆหวั่นใจว่าคดีนี้มันจะไม่คืบเพราะคู่กรณีเป็นชาวลาวโดยมีข้อมูลว่าเป็นคนมีฐานะมีบารมีทางฝั่งลาวด้วยเกรงว่าจะมีการวิ่งเต้นในคดีและจะไม่ได้รับความเป็นธรรมซึ่งหลังเกิดเหตุนะครับยังไม่มีญาติของคู่กรณีมาเจรจาอะไรเลยมีแต่ฝากมาบอกกับคนรู้จักบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายค่าเยียวยาแค่หลักหมื่นให้เท่านั้นพอไหม นี่ลองฟังดูนะฮะ
เราไปเห็นนะพูดไม่ออกน้ำตาไม่ไหลเลย พูดไม่ออกเลย ร้องก็ไม่ร้อง
เขาตั้งแต่เกิดเหตุมาทางคู่กรณีเขาติดต่อมาไหม
ไม่เคยติดต่อครับตั้งแต่วันแรก จนถึงบัดนี้ไม่มีการติดต่อไม่คุยเดินผ่าน ก็ดูแต่ไม่คุยไม่ถามปกติคนเราเนาะเป็นคู่กรณีก็มาถามไถ่กันบ้างเนาะ
ในทางคดีค่ะพันตำรวจเอกภาคภูมิเดชะเรืองศิลป์เป็นผู้กำกับของสภ.เมืองนครพนมบอกว่าหลังจากมีการสอบสวนแล้วก็ตรวจสอบพยานหลักฐานโดยเฉพาะหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดว่ารถยนต์ของชาวสปป.ลาวฝ่าไฟแดงมาตามกฎหมายก็ถือว่าเป็นฝ่ายผิดคันเดียวส่วนที่ทางญาติเข้าใจว่าตำรวจให้ไปหาหลักฐานเพิ่มตำรวจบอกว่าไม่ได้ทิ้งภาระให้ผู้เสียหายแต่น่าจะเป็นความเข้าใจผิดตำรวจหมายความว่าถ้าทางญาติไปเจอหลักฐานอื่นเพิ่มเติมก็ให้นำมาส่งให้กับพนักงานสอบสวน
ถ้าเจอใช่ไหม
ถ้าเจอหลักฐานอื่นเพิ่มเติมแต่ไม่ได้ทิ้งภาระให้ทางญาติไปหาหลักฐานนะคะอันนี้ที่ทางผู้กำกับชี้แจงเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะก็จะเรียกคนขับชาวลาวมารับทราบข้อหา
นั่นน่ะไฟแดงเห็นไหม
ค่ะไฟอันเนี้ยมุมนี้จะชัด ค่ะ
เนี่ยดูดิฮะคุณผู้ชมโอ้โหเต็มเต็มเลยแล้วนิดเดียวนะ
โอ้ อืม
โอ้โหน่ากลัวแรงมาก
ค่ะ
กลางลำเลยอ่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
โอ้ตายแล้วนี่รถของทางสป.
อืม